เงี้ยวยกมาปล้นเมืองนครพิงค์เชียงใหม่ มหาเทวีจิรประภาขอกำลังกรุงศรีสัตนาคณหุตล้านช้างร่มขาวให้เข้าช่วยกู้กรุง ครั้งนั้นมิมีใบบอกมาทูลความสมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าพญากลางพญาสุนยกกองทัพข้ามแม่น้ำโขงเข้ามายังนครพิงค์เชียงใหม่ในวันพุธขึ้น9 ค่ำเดือนยี่
นครพิงค์เชียงใหม่จะต้องทันถูกตอบสนองเป็นเท่าทวี ข้าหายอมให้พระเกียรติยศเจ้าแผ่นดินอโยธยา ต้องมาถูกยามลงดังนี้
อย่างไรเสีย มหาเทวี ก็ย่อมเล็งเห็นล้านช้างดีกว่าอโยธยา โดยพระนางเป็นพระมาตุฉาของพระชัยเชษฐา พ่ออยู่หัวแห่งศรีสัตนาคณหุต
ถึงบังอาจลวงเราดั่งทารก เพียงเรายกพลกลับยังมีรับแดนล้านนา พนางก็แปลพักไปสวามิภักดิ์ล้านช้าง อโยธยาเราจะตอบแทนล้านนา ให้สาสมกับการทุรยศในครั้งนี้
จับองค์ให้แน่น พระจะทรงเจ็บมาก